ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ 25 เดือนที่ 12 ในหัวข้อเรื่อง การสามัคคีธรรมกับพระเจ้า และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ใน1ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 3 สิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้น เราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วย เพื่อท่านจะได้มีสามัคคีธรรมกับเรา และเราก็มีสามัคคีธรรมกับพระบิดา และกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ พี่น้องคะ ในพระคริสต์เราได้ถูกนำมาสู่การสามัคคีธรรมกับพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอดคล้องกับการศึกษาอย่างต่อเนื่องของเรา นี่คือสิ่งที่3ที่เราได้รับจากพระเยซู นั่นคือการสามัคคีธรรม คำว่าการสามัคคีธรรม แปลมาจากภาษากรีกว่า คอยโนเนีย และมีความหมายแฝงอยู่หลายประการ คำพ้องความหมายที่สวยงามบางคำในภาษาอังกฤษ รวมถึง communion ซึ่งเป็นคำที่มีความหมายชัดเจนมาก หมายถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน การดื่มร่วมกัน เรามาจากแหล่งเดียวกัน อีกคำหนึ่งคือการสื่อสาร และเนื่องจากการสื่อสารนั้นจึงเกิดเป็นการเดินทาง พี่น้องคะ ผ่านทางพระเยซูเจ้า เราสามารถเพลิดเพลินกับความเป็นหนึ่งเดียว อันน่าเกรงขามนี้กับพระบิดา ขณะที่โลกคลำหาอยู่ในความมืดมิด แสวงหาและปรารถนาการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า เราถูกนำมาสู่การสามัคคีธรรมอันพิเศษนี้กับพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นี่คือแก่นแท้ของคริสต์มาส เราได้เป็นผู้ร่วมส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 4 ซึ่งหมายความว่าเราได้กลายเป็นผู้ร่วมส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า ใน 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 9 ประกาศว่า พระเจ้าเป็นผู้ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงเรียกพวกท่านให้สัมพันธ์สนิทกับพระบุตรของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา อย่างที่พระเยซูทรงยิ่งใหญ่และทรงพระสิริเพียงใด ขณะนี้เราอยู่ในการสามัคคีธรรม ความสัมพันธ์ และความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ นั่นหมายความว่าเราอยู่ในมิตรภาพและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ จึงไม่น่าแปลกใจที่อัครสาวกยอห์นบอกเราว่า เราก็มีสามัคคีธรรมกับพระบิดา และกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 3 ฮาเลลูยา ความจริงเดียวกันนี้ได้รับการย้ำใน2โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 14 ว่า ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ความรักของพระเจ้า และการมีส่วนกันที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายทุกคนเถิด คำว่าการมีส่วนกันนี้เป็นคำเดียวกับคำว่าการสามัคคีธรรม ดังนั้นเราจึงอยู่ในการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะ นี่ไม่ใช่คำสัญญาในอนาคต แต่มันคือความเป็นจริงในปัจจุบันของเรา เราไม่ได้อยู่ภายนอกอีกต่อไป เราถูกนำมาสู่วงในของพระเจ้า ในความสัมพันธ์อันลึกซึ้งและใกล้ชิด จงปล่อยให้การตระหนักรู้นี้ ปกครองชีวิตคุณ จงดำเนินชีวิตในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้านี้ทุกวัน นี่คือกุญแจแห่งการดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะในทุกๆวัน ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษ ที่ได้สามัคคีธรรมกับพระองค์ กับพระเยซูเจ้าและกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยการตระหนักรู้ แห่งความเป็นหนึ่งเดียวนี้ โดยรู้ว่า ข้าพระองค์เป็นผู้ร่วมส่วนแบบพระเจ้า เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อย่างแยกไม่ออก ชีวิตของข้าพระองค์เปี่ยมด้วยพระสิริและความเป็นเลิศ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์